ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สวัสดีค่ะคุณน้อง
สวัสดีค่ะ
นี่น้ำผลไม้ดีโดรสอะไรขายดีที่สุดจ๊ะ
น้ำส้มดีโด้นี่เลยค่ะหอมสดชื่น
น่ากิน
ใช่ค่ะแล้วคุณพี่ขามีข่าวดีจะบอกนะคะ
ข่าวดีอะไรเหรอ
ตอนนี้นะคะดีโด้ฉลองแบรนด์น้ำผลไม้ยอดขายอันดับหนึ่ง
อุ้ย
แจกทองคำมูลค่ากว่า4 ล้านบาทถึง2ลุ้นด้วยกันเลยนะคะ
อุยตายเลิศมากเลยอยากได้อะรายละเอียดเป็นไงจ๊ะ
แหมรุ่นที่1นะคะแจกทองคำหนัก25
หนึ่ง
สตางค์ทุกวันวันละ5รางวัลรวมทั้งหมดเนี่ย565 เส้นเลยนะคะ
โห
และรุ่นที่
อ๋อ
2ทองคำแท่งหนัก5 บาทจำนวน2รางวัล
โห
เพียงซื้อน้ำผลไม้ดีโด้ทุกรสชาติขนาด225 ml และ 450 ml
ค่ะ
แล้วก็สแกน QR code ใต้ฝานะคะมีสิทธิ์ลุ้นทองตั้งแต่ 15 เมษายนถึง 12 สิงหาคม 2565 เลยนะคะ
เลิศมากนี่จะได้อร่อยด้วยแล้วจะลุ้นรวยด้วยเหรอเนี่ย
อะไร นี่
เอามาเลยขนาดอย่างละหนึ่งโหล
อย่างนั้นหนึ่งเหรอ
สองขนาดนั่นน่ะ
เดี๋ยวจัดให้เลยนะคะ
จัดมาโอ๊ยตายฉันจะเป็นเศรษฐี
น้องผู้จ๋า
จะอุ๊ย
อยู่นี่นี่เอง
เรียกทำไมมาทำไม
ก็นี่ไงซื้อของเล่นมาให้น้องผู้ด้วยนี่ตัวเนี้ยหมา
หมาที่ไหนเล่า
แพนดี้
หมีแพนด้า
ไอ
ไม่ตลก
ก็ซื้อของมาให้ง้อกับน้องชมพู่ไง
ง้อทำไมอ่ะ
อ้าวก็ตัวเองจะได้ไม่ต้องไปเล่นอย่างอื่นไง
พูดว่าเขาเล่นอะไร
อ้าวก็เล่นกับหัวใจพี่ตลอดเลย
โอ้ยคมจังเลยอ่ะ มีตุ๊กตาแบบนี้อีกสักตัวไหมเขาอยากได้อ่ะ
ไม่มีหรอก
เอา
ไม่ให้หรอกตุ๊กตา
แล้วให้อะไร
ให้หัวใจเอาไหม
ไม่เอา
อุ้ย ไม่เอาด้วยเหรอ
ไม่เอา
ไม่เอาแล้วจะเอาอะไร
เขาจะเอาทั้งตัวและหัวใจ ไปกินกัน
เฮ้ยกินอะไร
เอากินน้ำผลไม้ดีโด้ไงคะหรือไม่ชอบ
ชอบครับอร่อยด้วยแล้วก็ลุ้นรวยด้วย
ต่อหน้าต่อตาเลยนี่มาง้อซะอยู่ดีๆทำไมไปจีบอีนี่ซะแล้วอ่ะ
ก็อยากรวยมาให้ลุ้นรวยด้วย
ไม่เกี่ยวเลยไปจีบมันทำไม
ก็ชอบเขาว่า
ชอบตรงไหน
ฟันเขาสวยดี
ทำไมชอบฟันแบบนี้เหรอ
ชอบฟันแบบนี้แหละ
แล้วที่ผ่านมาไม่ชอบฟันฉันเหรอ
ฟันเธอฉันฟันจนเบื่อแล้ว
ไม่เห็นฟันฉันจนเบื่อแล้ว
นั่นแหละ ฟันเธอมันเรียงสวยเกินไป
ใช่
แล้วชอบแบบนี้
ชอบฟันสเปะสปะแบบนี้
ฉันขาดเธอไม่ได้ฉันรักเธอฉันจะไปทำเพื่อเธอคุณหมอคะทำฟันเหยินให้หนูหน่อยค่ะ คุณหมอ
จ๋าเอาไปเลยจ้า
ขอบคุณค่ะ